สวัสดีค่ะ อยู่กับเต้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะทำเลเซอร์ ขนรักแร้แล้วก็หนวดนะคะ ที่ Rinmanee Clinic สาขาพาซิโอกาญจนาภิเษกนั่นเองค่ะเดินทางสะดวกสบายค่ะแต้วไปที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าไปครั้งนี้ครั้งที่สองเท่านั้นเอง ครั้งแรกคือเราไปเมื่อเดือนที่แล้วมา แล้วคุณหมอบอกว่ามาสักประมาณเดือนละครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จะให้ดูผลก่อนว่าจากครั้งแรกนะคะ มาเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นบอกก่อนว่าที่นี่นะคะ กับ Rinmanee Clinic เขาใช้เทคโนโลยีพิเศษเป็นเครื่อง Gentle Yag Gentle Yag เนี่ยก็จะเป็นการกำจัดขนถึงรากถึงโคนเลยนะคะ แต่ว่าไม่เจ็บนะ ทนได้ทนได้ มาดูผลก่อนนี่ อันนี้คือหนวดอะทุกคน เห็นไหม เห็นหนวดฉันไหม นี่ ก็จะเห็นว่าแบบจริงๆแล้วบางคนหนวดแบบ firm เขียวมากนะ อันนี้ก็คือครั้งเดียวครั้งแรกก็คือแบบเห็นเลยว่าแบบ ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แล้วก็รักแร้กันบ้างดีกว่า รักแร้ของเราพลีชีพมากเลย คือต้องบอกก่อนว่าบางคนทำศัลยกรรมหน้าอกเนาะ มันจะมีรอยผ่านของตัวรักแร้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือรักแร้ของเรานะคะ ขนก็แทบไม่มีแล้ว ปกติคือต้องจะโกนหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือวันละครั้งเลย เพราะขนขึ้นไวมาก เพราะว่าจะเป็นหนวดไม่ว่าจะเป็นรักแร้หรือว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่คือจากการเลเซอร์ที่ผ่านมาหนึ่งเดือน ได้โกนไปครั้งเดียวเท่านั้น และที่สำคัญคือความแบบ อันนี้ความสงสัยส่วนตัวนะ เพราะว่าก่อนที่จะออกจากคลินิกคุณหมอบอกว่าห้ามถอนห้ามแว็กนะคะ ห้ามทำการถอนห้ามทำการแว็กให้โกนได้ เพราะว่าจะต้องมีขนมาให้คุณหมอเนี่ยได้ทำการเลเซอร์ครั้งที่สอง แต่ว่าแต้วอะปกติคือแต้วจะใช้สำลีแผ่นนะคะ ชุบโทนเนอร์ในการเช็ดรักแร้ แล้วพอพอเช็ดรักแร้อะขนมันหายไปหมดเลยอะทุกคนมันเหลือน้อยมาก คือแล้วทีเนี้ยกังวลว่าฉันจะเอาขนที่ไหนไปให้คุณหมอ